แม้ชาวบ้านจะเข้ามาจัดการลำน้ำห้วยเสนงจนกลับมามีน้ำใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทุกวันนี้กลับยังพบการบุกรุกพื้นที่ลำห้วยของเอกชนบางกลุ่มเพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองอยู่และบุกรุกที่ว่านี้ไม่ใช่แค่เล็กๆน้อยๆซะด้วยครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือกลางห้วยนะครับ ตัดเป็นถนนแบบนี้เทคอนกรีตกันแบบนี้เลยนะครับแล้วมันขวางลำห้วย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงจุดนี้อยู่ที่ตำบลเฉนียงอำเภอเมืองสุรินทร์ครับและพอผู้สื่อข่าวไปดูข้อมูลพบว่าเป็นการสร้างโดยเอกชนรายหนึ่งที่ทำคอนกรีตเพื่อเอื้อประโยชน์ในการเดินทางเข้าออกที่ดินของตัวเอง ด้านขอบถนนมีการวางท่อเหมือนกันนะครับเพื่อให้น้ำมันลอดผ่านได้แบบนี้แต่จะลอดได้ก็เฉพาะในช่วงหน้าน้ำหลากเท่านั้นส่วนหน้าแล้งน้ำผ่านได้ยากครับผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีการสร้างถนนคอนกรีตเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับซึ่งตอนแรกเข้าใจว่าน่าจะไปขออนุญาตท้องถิ่นหรือว่ากรมเจ้าท่าแล้วแต่พอไปสอบถามทางองค์การบริหารส่วนตำบลเฉนียงกลับแจ้งว่าไม่ได้มีการขออนุญาตก่อสร้างครับเบื้องต้นก็เลยแจ้งให้กรมเจ้าท่าและชลประทานลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วครับ
เริ่มต้นก็ร้องไปที่อบตนะครับอบตก็ประสานงานไปที่กรมธนารักษ์แต่ยังไม่แน่เมื่อเมื่อเมื่อวานก็ธนารักษ์ก็มาแล้วยังไม่แน่ใจว่าระหว่างชลประทานกับธนารักษ์ใครจะเป็นคนดูแลในส่วนนี้ใครจะเป็นคนบังคับใช้กฎหมายอันนี้รอรออีกอีก เราขอชี้แจงอยู่ครับ
แล้วทำไมเราไม่คัดค้านตั้งแต่ที่เขาก่อสร้างตอนแรก
อ่าตอนคือเราไม่ทราบเรามาเห็นตอนเสร็จแล้ว คือเราเพราะมันอยู่ในที่ลับมันอยู่ในที่มันคือชาวบ้านไม่สามารถเข้ามาได้มันปกติมันเป็นที่ชาวบ้านไม่ค่อยเข้ามาอยู่แล้ว ชาวบ้านปกติมันจะเป็นรกมีต้นไม้รกก็ไม่เข้าเพราะตรงนี้มันก็เป็นเอกชน
และนอกจากการสร้างคอนกรีตขวางกลางลำน้ำแล้วครับที่ห้วยเสนงเองก็ยังมีปัญหาการรุกล้ำลำน้ำของเอกชนที่อื่นๆรวมไปถึงการสร้างประตูระบายน้ำเพื่อให้เป็นทางน้ำผ่านหรือที่เรียกว่าฟลัดเวย์ของภาครัฐเองด้วยมีการย้ายจุดสร้างโดยที่ชาวบ้านไม่ได้รับรู้ครับแล้วก็ถูกตั้งข้อสังเกตอยู่ว่าการย้ายจุดสร้างเนี่ยเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนหรือไม่สำหรับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับลำห้วยเสนงสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการ ThaiPBS จะมีการจัดเวทีรับฟังความเห็นในการพัฒนาลำห้วยแห่งนี้ครับเพื่อให้ชาวสุรินทร์ได้ร่วมกันออกแบบและเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยจะจัดเวทีในวันพรุ่งนี้ที่มหาวิทยาลัยราชมงคล วิทยาเขตสุรินทร์ครับซึ่งผู้สื่อข่าวของเราก็จะติดตามเรื่องนี้ต่อเนื่องนะครับ